สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเรามาพร้อมกับการทดลองที่แสนจะท้าทาย ซึ่งพวกเรามีการทดลองเกี่ยวกับอากาศมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ อากาศที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยแหละค่ะ เพื่อนๆเชื่อหรือไม่คะว่าอากาศมีแรงดันมหาศาล เราสามารถใช้ประโยชน์จากแรงดันอากาศได้หลาย ๆ อย่างเลยนะคะ
เอาล่ะ ก่อนเริ่มทำการทดลองนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมหายใจเข้าลึกๆให้เต็มปอดนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วลุยกันเลยกับการทดลองที่มีชื่อว่า ขวดประหลาดค่ะสำหรับอุปกรณ์ของเรานะคะ 1. คัตเตอร์ค่ะ 2. บีกเกอร์ขนาด 600 ml ค่ะ และ 3. บีกเกอร์ขนาด 1,000 ml และสุดท้ายคือ ขวดพลาสติกที่มีฝาปิดค่ะ เรามาเริ่มทำการทดลองกันเลย ค่ะ เรามาทำการทดลองกันเลยนะ
ค่ะ อันดับแรกนะคะเราก็ใช้คัตเตอร์เจาะรูที่ฐานขวดพลาสติกนะคะ ประมาณ 2 รูค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ วางขวดพลาสติกลงในบีกเกอร์ขนาด 1,000 ml แล้วรินน้ำลงไปในขวดพลาสติกอย่างรวดเร็วประมาณครึ่งขวดนะคะ แล้วรีบปิดฝาขวดให้แน่นก่อนที่น้ำจะไหลออก ค่ะ ทดลองยกขวดขึ้นนะคะ จากบีกเกอร์ขนาด 1,000 ml สังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ น้ำไหลออกมาจากขวดหรือไม่ หลังจากยกขวดขึ้นนะคะจากบีกเกอร์ขนาด 1,000 ml แล้ว ให้ค่อยๆ บิดฝาคลายเกลียวออก สังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ หลังจากการสังเกตผลการทดลองแล้ว เราพบว่า
เมื่อเราปิดฝาขวดแน่นๆนะคะ น้ำจะไม่ไหลออกหรือไหลน้อยออกมามาก เนื่องจากบริเวณรอบๆขวดเนี่ยจะมีอากาศรวมถึงบริเวณใต้ขวดด้วยนะคะ อากาศที่อยู่ใต้ขวดเนี่ยจะดันน้ำไว้ไม่ให้ไหลออกมา แต่เมื่อเราเปิดฝาขวดอากาศจะสามารถเข้าไปในขวดได้และจะดันน้ำให้ไหลพุ่งออกมาจากรูอย่างรวดเร็วค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราทำการทดลองแล้วนะคะ สามารถนำหลักการนี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ เช่น การเจาะกระป๋องนมข้นนะคะ หากเพื่อนๆจะเจาะรูที่กระป๋องเพียงรูเดียว นมจะไหลออกมายากมาก หรืออาจจะไม่ไหลออกมาเลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราเจาะประมาณ 2 รู นมก็จะไหลได้ดีขึ้นค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ การทดลองที่มีชื่อว่า ขวดประหลาด
ขวดประหลาด
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ